เมื่อสักครู่เดินออกมาตากผ้าค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชม เดินออกมาตากผ้าก็เลยเจอว่า มี นกเขาปีนข้ามเขา เห็นนกเขาไหมคะ นกเขากำลังกกลูกอีกแล้ว กกลูกเล็กแล้ว ตาป้องแป๊วเลยค่ะ น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นไข่เพราะ เพิ่งเห็น แหมบ้านเรานี่มีนกมาพึ่งพิงตลอดเขาแบบเหมือนกับ ไม่กลัวเลยนะคะ พอเมื่อกี้เดินไปตากผ้าเขาก็เฉยๆแต่เขาตื่นเต้นอยู่เหมือนกันเนี่ย ว่า ว่าเรา เดินผ่านเขาไป ตุ๊กตุ๊ก มีตัวผู้มาบินอยู่ใกล้ๆ เห็นไหมคะ อ๋อบินเลยไปแล้ว ตกใจตกใจ เราซูม ไปแล้วนี่ไข่ค่ะ เห็นไข่อยู่แต่อย่าไปกวนเขาเลยเนาะ เห็นไข่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยว ไอ้ตรงไหนเนี่ย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวลองซูมดู เห็นไข่อยู่ในรังไข่อยู่ในรัง ซูมให้เห็นเฉยๆเนาะ กลับค่ะ มีอีกน่าจะ สองฟองค่ะสองฟอง มีอีกสองฟองที่กำลัง กำลัง จะมีชีวิตใหม่ เราก็คอยลุ้นกัน ตอนที่มันเป็นลูกแต่เขานกเขานี่แปลกนะคะ เห็นรังเขาเนี่ยแบบ เหมือนกับ เหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรงอะทำทำรังแบบหลวมมากเลย ทำรังแบบเบาบางมากเลยเนี่ย ตอนนั้นตอนนั้นที่ส่องมันจะอยู่ใต้หลังคาตอนนี้พอดี ตัด นี่อยู่ที่กิ่งหม่อนต้นหม่อน ต้นหม่อน ตัดระดับหนึ่ง แล้วก็อุตส่าห์มาทำแต่ตรงนี้ที่จริงร้อน เขาคลอด ลูกไว้ ทำรังแบบในที่ที่ร้อนมากเลย ฮะ ดูนกส่องนกเขาแล้วก็ดูต้นไม้ ไประดับหนึ่งนะคะต้นไม้ก็งามอยู่ค่ะพอดีถ้าได้เป็นต้นไม้ในบ้านก็จะค่อนข้างจะ ดูแลหน่อย เนี่ย มีดอกมังดอกไม้ด้วยเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ เอาคืนก่อน มันใหญ่ ท่านผู้ชมก็จะว่าอ๋อเนี่ย มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆ มีหลายดอกเลยค่ะ ในบ้าน เห็นอย่างนี้มีดอกไม้นะคะ เนี่ยมีดอกไม้ นี่ค่ะ ที่ตากผ้า การตากผ้านี่ก็จะตากเพื่อให้น้ำมันหยดลงมาบนต้นไม้ มี ดอกไม้สวยๆค่ะ ก็จะมีดอกไม้ทั้งปี มีแคนตัส กระบองเพชร งามๆอยู่ ค่ะ อัปเดตเดี๋ยวจะส่องให้ดูถ้ามันมีลูกแล้วนะคะ เราก็จะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ดีค่ะ มันเก้าเก้าหนึ่ง ชาแนล ค่ะ สถานการณ์ข้างบ้านค่ะ